คลังอาถรรพ์สตอรี่ จากตำนานสู่เรื่องเล่า เผยทุกแง่มุมของโลกเร้นลับ ที่จะทำให้คุณไม่กล้าทำบาปอีกเลย
คำสาปแช่งของพ่อแม่ที่ลูกไม่กตัญญู ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อนายชาติ เขามีฐานะร่ำรวย พ่อแม่ของเขามีที่ดินทำกินมากมาย ส่งเสียนายชาติให้เรียนสูงๆ และหวังว่าเมื่อลูกชายเติบโตขึ้น จะดูแลพวกท่านยามแก่เฒ่า แต่นายชาติเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่รู้จักบุญคุณ ชอบใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย และไม่เคยสนใจพ่อแม่ของตนเลย เมื่อพ่อแม่ของนายชาติแก่เฒ่าลง ร่างกายเริ่มอ่อนแอ เจ็บป่วยออดแอด นายชาติกลับไม่เคยดูแลพวกท่านเลย กลับพูดจาหยาบคาย ขับไล่ไส้ส่ง ไม่ให้พวกท่านมาอยู่ในบ้านของเขา อ้างว่าไม่อยากให้พวกท่านเป็นภาระ พ่อแม่ของนายชาติเสียใจมาก ต้องไปอาศัยอยู่กับญาติญาติด้วยความอดอยากและยากลำบาก ก่อนที่พ่อจะจากไป ท่านได้รวบรวมเรี่ยวแรงอันน้อยนิด สาปแช่งนายชาติด้วยน้ำตาว่า ขอให้ความทุกข์ทรมานที่ลูกทำกับพ่อแม่ จงกลับคืนสู่ลูกเป็นร้อยเท่าทวี ไม่นานนัก พ่อของนายชาติก็เสียชีวิตลงด้วยความตรอมใจ แม่ของนายชาติก็ตรอมใจตายตามไปในเวลาไม่นาน หลังจากนั้น ผลกรรมก็เริ่มปรากฏ ธุรกิจของนายชาติที่เคยรุ่งเรือง กลับเริ่มประสบปัญหาอย่างหนัก เกิดการขาดทุนยับเยิน หุ้นส่วนโกงเงินไปจนหมด นายชาติต้องแบกรับภาระหนี้สินมหาศาล ทรัพย์สินที่มีก็ค่อยๆร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ จนในที่สุด เขาก็สิ้นเนื้อประดาตัว ต้องกลายเป็นคนยากจน และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ลูกชายคนเดียวของนายชาติที่เขารักมาก ก็เริ่มมีพฤติกรรมไม่ดี ติดการพนัน ติดยาเสพติด และไม่เคยดูแลนายชาติเลย กลับพูดจาหยาบคาย ทำร้ายร่างกายเขา และสุดท้ายลูกชายก็หนีออกจากบ้านไป ทิ้งให้นายชาติต้องอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครเหลียวแล นายชาติล้มป่วยลงอย่างหนัก ด้วยความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บและความโดดเดี่ยว เขานอนสมอยู่บนเตียงเก่าๆในบ้านที่ทรุดโทรม และทุกคืน เขายังคงฝันเห็นพ่อแม่มาจ้องมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจและความผิดหวัง สุดท้าย นายชาติก็เสียชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครเหลียวแล ไม่มีใครจัดงานศพให้เขา ร่างกายของเขาถูกทิ้งไว้จนเน่าเปื่อย ก่อนที่ชาวบ้านจะมาพบในสภาพที่น่าเวทนา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ถือเป็นกรรมหนักนัก เพราะพ่อแม่คือผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ การกระทำที่ไม่ดีต่อท่าน ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ ความเดือดร้อน และความอับอายทั้งแก่ตนเองและครอบครัว ผลแห่งกรรมชั่วนี้จะตามสนองอย่างรวดเร็วและรุนแรงนัก ฉะนั้นการเป็นลูกที่กตัญญูดูแลพ่อแม่ ย่อมนำมาซึ่งความสุข ความเจริญ และความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ไม่งั้นคืนนี้ได้เจอดีแน่ <laughs>